เดี๋ยวหมด
เดินเหมือนลอยมาเลยอะ
ได้ได้
ของอร่อยรอบที่แล้วไม่ได้กิน เพราะว่าเขาเปิดเที่ยง เก็บเสบียงหนึ่ง <laughs> มากินก๋วยเตี๋ยวให้เด้อ มีแค่สอง
เนาะกินแค่นี้
มีหมูแดงด้วย
เอา ราดต้นผักก่อน สั่งไว้ก่อนเนาะจ้ะ แบบนี้ แล้วก็
มาตอนเช้า
เรามาถึงนี่10 โมงอะเนาะ
เออ
สาคูหมดไปแล้วมั้ง นี่แล้วเขาก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้เองนะที่ขายเหมือนก๋วยเตี๋ยวนั้นอะ ต้มยำ แมวเด้อ มีอยู่ เพียบเลย อ๋อมันเป็นกลางวันด้วยมั้ง คนมากินข้าวอ่ะ